ไปไหนมาฮะ พี่โทรไปที่โทรศัพท์เราตั้งหลายทีทำไมไม่ยอมรับสาย
มือถือตกน้ำอะค่ะ
เกิดอะไรขึ้นนะ
ก็ พอดีรถเสีย แล้วแต่หยงจะโทรหาพี่เฉินแล้วแต่ว่าเขา มิ้นท์นะคะ เขาไม่ยอมให้แต่หยงโทร ก็เลยแย่งโทรศัพท์จนมันหลุดมือตกน้ำไป
แล้วเขาทำอะไรหรือเปล่า
เปล่าค่ะ
ยังรักเขาอยู่
ใครบอกล่ะคะ แต่ยงเกลียดเขาจะตาย ไม่เคยเกลียดใครขนาดนี้เลยด้วย
เกลียดเขาไม่ใช่เหรอ ไหนบอกไม่สนใจเขาไงแล้ว ร้องไห้ทำไมอ่ะ
ก็มันเจ็บใจตัวเองนี่คะ ทำไมถึงต้องเกลียดเขามากขนาดนี้ด้วยก็ไม่รู้ ถ้าไม่รู้สึกอะไร คงไม่ต้องมานั่งร้องไห้อยู่แบบนี้
เอานะ เวลาเนี่ย มันช่วยเราลืมได้นะ
คงไม่ได้ง่ายๆหรอกค่ะ ที่ยังต้องเจอกันอยู่แบบนี้
งั้นก็ กลับบ้านไหม กลับไปฮ่องกงสิปะ
ไม่ค่ะ แต่ยงยังไม่อยากกลับ แต่ยงจะอยู่ช่วยพี่เฉินก่อน แล้วแต่ยงก็อยากรู้ด้วยว่าเขาจะดันทุลังอีกนานไหม
ไม่ต้องมาช่วยพี่เลยพี่จัดการเองได้นะ
พี่เฉินจะทำยังไงคะ
นี่มันเป็น มันเป็นเกมของหัวใจอะแล้วถ้าเกิดพี่ต้องการที่จะได้หัวใจของผักบุ้งเข้ามาเนี่ยพี่ไม่ใช้วิธีสกปรกหรอกนะ โอ้โห
โอ๊ย
ฉันพี่เธอนะเว้ย
หนูผักบุ้ง ยิ้มหน่อยสิคะเดี๋ยวไม่สวยนะ
ช่างเถอะค่ะ จะสวย หรือไม่สวย ยังไงก็ต้องแต่งงานอยู่ดี
แน่ พูดอย่างเงี้ยเหมือนอย่างกับว่าหนูน่ะไม่เต็มใจ ตัวหนูน่ะเป็นคนตัดสินใจเองนะคะ
แต่ยิ่งใกล้ถึงวันแต่งงาน ผักบุ้งก็รู้สึกไม่มั่นใจอะค่ะ
หนูผักบุ้งพูดอย่างเงี้ยเหมือนอย่างกับว่าหนูนะไม่ได้รักคุณมิ้น คุณมิ้นน่ะเขาเป็นคนดีนะคะ แล้วที่สำคัญที่สุด เขารักหนูผักบุ้งมากด้วย
ไม่รู้สิคะ ผักบุ้งรู้สึกสับสน วุ่นวายใจยังไงก็ไม่รู้อะค่ะ
ไม่เอานะ มาถึงขั้นนี้แล้ว หนูต้องมั่นใจสิคะ ถ้ามัวแต่ละล้าละลังอยู่อย่างเงี้ยคนที่ไม่มีความสุขก็คือตัวหนูผักบุ้งเองนะคะ เนี่ย คุณมิ้นมารับแล้ว ไม่เอานะอย่าทำหน้าอย่างนี้สิคะยิ้มหน่อยยิ้ม ยิ้มนะ ยิ้มหวานแล้วสวยเอาไปไปค่ะ อย่าให้เขารอนานนะคะ อ่ะยิ้มหวานเน่น่ารักไปค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ้าวทำไมไม่ไปล่ะคะ
ผักบุ้งไม่อยากเห็นหน้าเขาค่ะป้านวลบอกให้เขากลับไปเถอะค่ะ
ผมหาผักบุ้งนะครับ
หนูผักบุ้งให้อีฉันมาบอกว่าให้คุณกลับไป เธอไม่อยากเห็นหน้าคุณค่ะ
ท่านช่วยเข้าไปบอกเขาได้ไหมครับว่า ผมไม่ไปไหนทั้งนั้นเนี่ย ผมจะรอเขาอยู่ตรงนี้ จนกว่าเขาจะออกมาหาผม
ค่ะค่ะ
อยากจะรอก็รอไปสิคะ ผักบุ้งไม่ออกไปหาเขาหรอกค่ะ
คนนี้ใช่ไหมคะที่ให้คนมาฉุดหนูไป อืม หล่อหล่อนะคะ
หล่อตายแหละ
แต่จะว่าไปแล้วคุณมิ้นเนี่ยก็หล่อเหมือนกัน ถ้าเป็นป้าเนี่ยนะคะป้าเองก็คงจะเลือกไม่ถูกเหมือนกัน
ป้านวลคะ
<laughs> ป้าไปทำกับข้าวก่อนดีกว่านะคะ
ผักบุ้ง คุณแค่ออกมาคุยกับผมให้มันรู้เรื่องก็จบแล้วออกมาได้ไหม นี่ผมรู้แล้วว่าคุณได้ยินผมอะ ผักบุ้งลงมาได้ไหม
ฉันไม่มีอะไรจะคุยกับคุณ กลับฮ่องกงไปซะ แล้วก็ไม่ต้องกลับมาให้ฉันเห็นหน้าอีก
ผมไม่กลับอะ ผมจะกลับไปฮ่องกงก็ต่อเมื่อผมมีคุณกลับไปกับผมอะ
ไม่มีวัน ฉันไม่มีวันกลับไปกับคุณหรอก ฉันเกลียดคุณ ได้ยินไหมฉันเกลียดคุณ
แต่ผมรักคุณอะ ผมรักคุณได้ยินไหม ผมรักคุณ ผมรักคุณอะผักบุ้ง คุณก็รู้ว่าผมรักคุณอะลงมาคุยกับผมไม่ได้เหรอ ผักบุ้ง
คุณมาทำไม คุณไม่ควรมายุ่งกับว่าที่เจ้าสาวของผมนะคุณเฉิน
แต่ว่าที่เจ้าสาวของคุณ เมียผม
กล้าพูดคำว่าเมีย เป็นลูกผู้ชายเลยสิคุณ
ผักบุ้งคุณเป็นเมียผมใช่ไหม
ก่อนที่คุณจะพูดคำนั้น คุณเคยยกย่องหรือให้เกียรติเขาบ้างไหม
ผักบุ้ง
คุณกลับไปเลยนะ คุณกลับไปเลย กลับไปเลย
หยุดเดี๋ยวนี้นะ ฉันบอกให้หยุด หยุดเดี๋ยวนี้นะ ฉันบอกให้หยุด ได้ยินไหมฉันบอกให้หยุดเดี๋ยวนี้
คุณผักบุ้งสาดเลยค่ะสาดเลยสาดเลยสิคะสาดเลยสาดเลยเอาเลยค่ะเอาเลย
เป็นยังไงบ้างอะมิ้น
กลับไปซะ อย่ามาใช้นิสัย Mafia อันธพาลแถวนี้
คำก็ Mafia สองคำก็ Mafia Mafia คนนี้ไม่ใช่ที่คุณเคยบอกว่ารักอะ
ฉันคงหน้ามืดไปชั่วขณะ แต่ตอนเนี้ย ฉันตาสว่างแล้ว ไปจากชีวิตฉันเถอะ ว่าฉันจะเริ่มต้นชีวิตใหม่กับผู้ชายที่เขารักฉัน ไป ไปสิ ฉันไม่อยากเห็นหน้าคุณอีก ไป
คุณคิดว่าคุณจะมีความสุขได้เหรอ ถ้าเขานอนเตียงเดียวกับคุณ แต่ใจเขาคิดถึงคนอื่น
คุณอย่าพูดให้ผมไขว้เขวเลย
คุณน่ะรู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วว่าผักบุ้งอ่ะเขาปันใจให้พี่เฉินแล้ว
ว่าคืนและวันจะเปลี่ยน